สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเลยนะครับผม โอ้โหเนาะ เมืองไทยครับ เมืองไทย ช่วงนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อากาศ ดีมากๆเลยนะฮะ <laughs> อากาศดีมากๆเลย จนนี่ฮะ ยอดใหม่นะฮะ ใบใหม่ของโชคเก้าชั้นเนี่ยต้องถนอมเลยนะครับ ต้องถนอมเลย ยังไงช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะแสงแดดเมืองไทยฮะ ร้อนมากๆเลย ใครมีโรคประจำตัวนะฮะ หรือ มีปัญหาเรื่องของความดันนะครับ ความดัน ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ร้อนร้อนจริงๆอ่ะวันนี้พี่เลเอาโชคเก้าชั้นที่บ้านคุณตานะครับ มาให้ดู นี่ เหลือไปเห็น มีช่อดอกเล็กๆนะครับ เคยมีFC ท่านหนึ่งถามนะครับว่าโชคเก้าชั้นเล็กๆเนี่ย ถ้ามีดอกควรตัดทิ้งไหม ควรตัดทิ้งไหม ก็ สำหรับพี่เลนะครับ ถ้ามองว่า ถ้าเป็นพันธุ์ที่หายาก หรือว่าเป็นพันธุ์ ที่เราอยากขยายพันธุ์เนี่ย ก็ลองผสมได้ครับ ลองผสมได้ ติดหรือไม่ติดก็ลุ้นเอานะครับถ้าถามว่า ปล่อยให้มีดอกแล้วเขาจะโทรมไหมนะฮะ พี่เลก็มองว่าเนื่องจากโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่โตอยู่แล้วโตช้าอยู่แล้วครับ <laughs> โตช้าอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเรา ดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยอย่างเงี้ย สามารถ บำรุงได้ นะครับ บำรุงได้ก็ การที่จะปล่อยให้ดอก มีฝัก แล้วถ้ามันติดเราได้จำนวนฝักหรือเมล็ดที่ขยายพันธุ์เนี่ยพี่เลมองว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มเนาะไหนๆก็เป็นไม้ที่โตช้าอยู่แล้วครับ ดังนั้นก็ ไม่ซีเรียสว่าการมีดอกนะฮะ หรือว่าการติดฝักจะทำให้ต้นโทรมโตช้าอย่างเงี้ยพี่เลก็ไม่ซีเรียส ดังนั้น ในความคิดพี่เลนะฮะ พี่เลแนะนำให้ลองผสมดู <laughs> เพราะว่าวัตถุประสงค์ของคนเลี้ยงไม้เนี่ย ถ้าไม้มันหายาก เราก็อยากมีจำนวนใช่ไหมครับ อยากขยายพันธุ์ได้ อยากมี จำนวนที่มันเยอะอะเนาะ นี่แหละครับ อ่ะวันนี้เอาโชคเก้าชั้นลูกผสมทับทิมสยามบ้านคุณตานะครับ เอามา อัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้ไซส์โตมากแล้วนะครับสงกรานต์ก็ขอให้ ทุกคนนะฮะเดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ